ข้ามมิติมาถึงราชวงศ์ที่เต็มไปด้วยปัญหาภายในและภายนอก กลายเป็นผู้บัญชาการหอคอยสัญญาณไฟ ตอนนี้บนพื้นหญ้ารกร้อยกว่าก้าวจากกำแพง ร่างใหญ่ของจั่นกังถูกฟันเป็นสองท่อน นอนในแอ่งเลือด ชู่สงเกราะทองแดงทัดกระโดดลงจากม้า ต่อหน้าสายตาทหารต้าจง ชักมีดเอวตัดหัวจ้านกัง เขาชูหัวคนโบกไปที่เขายิน ตะโกนแหบ ส่ง เจ เกราะสีทองของเขา สะท้อนแดดจนตาพร่า ซ่งเจี๋ยไอ้นั่น ตกจากกำแพงสูงหนึ่งจ้าง นอนแน่นิ่งครึ่งวัน เขานั่งครึ่งตัว หน้าซีด ด่าด้วยความแค้นสวรรค์ลิม ฟง เจ้าทำข้าตาย แย่งผลงานก็แย่งไป ไม่บอกให้ชัด เกราะทองแดงทัดนั่นเราจะแตะได้หรือ ชุยอิงตาคลอหมอก นางเสียใจที่จั่นกัง ตาย หัวถูกตัดกลายเป็นเรื่องตลกของกองทัพชายแดน ใครจะกล้าออกไปฆ่าทัดนี้ นางหันมองนายทหาร ใจสับสน จู่ๆนางนึกถึงซ่ง เจ หมอนี่ ได้เกราะและป้ายเกราะทองแดงมาอย่างไร คิดถึงตรงนี้ นางกระโดดจากกำแพงเขายินลงพื้น ขึ้นม้าควบเข้าค่าย ในเต็นท์ใหญ่ นายพลใหญ่ชุยหยงได้รายงาน หันมองซ่งอี้ เย็นชา เดินไปหลังเต็นท์ซ่งอี้ตัวเย็น ยืนงงไม่รู้จะทำอย่างไร ชุยหยง รู้ว่าซ่งเจียหลานชายแย่งผลงาน ไม่ลงโทษ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ใครจะรู้ว่าแย่งของร้อน ซ่งเจียออกไปเสียหน้าไม่ได้ จะทำให้ทหารต้าจง กลายเป็นตัวตลก วันหยานชิงเทียนถือชามเหล้าเข้ม มองเวินตีหาน ยิ้ม พวกเขาได้ข่าวลับ รู้ทุกอย่างหน้าใกล้ต้าจง จริงๆ วันหยานชิงเทียนแก้แค้นเกราะทองแดง ไม่ใช่เหตุผลหลัก การตายของเกราะทองแดงสำคัญ แต่ขวัญทหารต้องไม่สั่น ชู่ส่งในฐานะเกราะทองแดง ใน 40 เกราะทองแดงที่มากับทัพ เป็นอันดับหนึ่งหรือสอง สร้างภาพไร้เทียมทานต่อหน้ากองทัพต้าจง นี่คือเป้าหมายหลักของวันหยานชิงเทียนและเวินตี หาน เหตุการณ์แนวหน้า เกี่ยวข้องกับผมมากน้อย แต่ผมอยู่ในค่ายหอคอยหมู่บ้านโตจือเพลิดเพลินกับความอ่อนโยนของไปชิงกำลังเพลิดเพลินกับความอ่อนโยนของผิวขาว มอบรางวัลค่าทัดเงิน50ตำลึงจำนวนนี้ ในหมู่ทหารหอคอย เหมือนตัวเลขมหาศาล ท่ามกลางความยินดีของพี่น้อง ผมโบกมือ ให้ไปชิงแบ่งเงินรางวัลตามความเหมาะสม ผมรู้ดี ผลงานค่าเกราะทองแดง ถูกแย่งรางวัลไป 99%ตั้งแต่มาที่นี่ ผมรายงานหัวทัดมากมาย ตามระเบียบกองทัพ ผมควรเป็นนายพลไปนาน แต่ยังเป็นหัวหน้าหลัก ไม่ใช่ขุนนางในระบบ แต่คิดอีกมุม ถ้าซ่งเจี๋ยไม่แย่งผลงาน การแก้แค้นของทัดหมู่บ้านโตจือคงไม่รอด บ่ายวันนี้ ผู้จัดการลิมนำชายหนุ่ม5คนมาหอคอย5คนยืนเรียง หน้าไร้อารมณ์ ผู้จัดการลิมยิ้ม พูด ชายหนุ่ม5คนนี้แข็งแรง คัดเลือกพิเศษฝีมือดี ส่งมาให้หัวหน้าหลัก ลิม ผมมองชายหนุ่มทั้ง5แข็งแรงรูปร่างสมส่วน ดี ลิมทงทำได้ดี กลับไปบอกนายเจ้า ข้าพอใจ ส่งผู้จัดการลิม ไป ผมให้ไปชิงลงทะเบียน5 คน จัดเข้ากองนายร้อย หลังอาหารค่ำลีซิ่วมาห้องผมเงียบ ฮ่าฮ่าทีมขยาย ผมให้สร้างบ้านหญ้าแห้ง2 หลังในค่ายสำหรับทหาร ผมอยู่บ้านเดี่ยว ลีซิ่วเข้ามา มองไป ชิง เข้ามาใกล้กระซิบหัวหน้า ข้าสงสัยชายหนุ่มกลุ่มนี้ เล่ามา จากการเคลื่อนไหว พวกมันว่องไว การยื่นมือก็คล่องแคล่วมาก แต่ก็ไม่มีเสียงดังในวงการ รู้เรื่องนี้ดี ผมพยักหน้า ฉันพยักหน้า และไม่ใช่ทหาร มีแค่ความเป็นไปได้เดียว ไปชิง พูด คนคุ้มครองตระกูลใหญ่ ลีซิ่วยิ้มขมในยุคนี้ คนเป็นยามตระกูลใหญ่ ใครจะมาส่งตายในกองทัพ ไปชิงว่าพี่ให้ภารกิจลิมทอง รวบรวมคนเร่ร่อนไม่ยาก ผมเห็นด้วย ข้าทำลิมทงเสียผลประโยชน์ เขาจะทุ่มใจให้ข้าจัดการหรือ หมายความว่าหัวหน้าคนกลุ่มนี้มาไม่ชัดเจน จุดประสงค์ไม่บริสุทธิ์ ไปชิงหยิบสมุดบันทึก เปิดดูพวกมันบอกมาจากหลิวหมิง บ้านถูกทัดเผา ปล้น แต่ดูไม่เหมือนคนหลิวหมิง ต้องตรวจสอบ เจ้าแอบติดต่อผู้จัดการลิม ถามสถานการณ์ ลีซิ่วพยักหน้าออกไป ลีซิ่วไปแล้ว ผมหัวเราะลิมทงมีมู่เบินเทียน หนุน จะยอมให้ข้าจับมือเท้า เราเป็นหนามในตาพวกมัน ไปชิงยิ้มถอนหนาม คือเป้าหมายเดียวของพวกมัน มิฉะนั้นค้าขายกับทัดไม่ได้ ถอนหนามนี้อย่างไร เรามองหน้ายิ้ม เงียบครู ไปชิงว่าไม่ใช่นักฆ่าทั้งหมดใช่ไหม แน่นอนไม่ใช่ ชัดเกินไป จริงผสมเท็จ เท็จผสมจริงถึงจะได้ แยกจริงเท็จอย่างไร รอให้มันลงมือหรือ ไม่ได้ ถ้าลงมือพายุสายฟ้า ป้องกันยาก ผมรับมันเทศย่างจากไป ชิง กัดคำหนึ่งฆ่าทิ้งทั้งหมด ผมมองไปชิงหญิงนี้โหด เหมาะเป็นนักรบ ทุกคนกลัวตาย แม้นักฆ่าสำเร็จแล้วอยากรอด พี่คิดมันไม่ลงมือต่อหน้า ใช่ วางแผนให้มันโผล่ ยังไม่รู้วิธี คืนนี้นอนหลับให้ดี พรุ่งนี้ค่อยคิด ผมมองไปชิงใกล้ตา หลังการรบหลายวัน หญิงนี้ยิ่งงามแดงระเรื่อ กินดีนอนดี รูปโฉมสาวเด่นชัด อ้อนแอนสมส่วน เดินผ่านค่าย ทำให้พี่น้องเหล่น้ำลายไหลไม่รู้ตัว ผมมองเลือดร้อนพุ่งพุ่งใส่ไปชิงที่ก้มจัดผ้าปู โอ้ยเจ้ามาอีก มีเจ้าข้าจะนอนดีได้อย่างไร ผมพุ่งเข้าดึงเสื้อไป ชิง ห้องขาวโพลนฤดูใบไม้ผลิไร้ขอบเขต เช้าวันรุ่งขึ้น หน่วยลาดตระเวนออกไป คนที่เหลือ ฝึกชายหนุ่มใหม่5 คน ผมยืนดูไกล ฮ่าฮ่าขาอ่อนจากเมื่อคืน แต่ใจสดชื่นไป ชิง ยังขดในผ้าหนังแก่นอนน้ำตาไหล ชายหนุ่ม5คนว่องไว คุ้นเคยธนูม้ามีดหอก ถ้าจะซ่อนนักฆ่า1-2คน ไม่ให้เด่น ทุกคนต้องใกล้เคียงกัน ผมครุ่นคิด วังเฉียนบนหอคอยตะโกน หัวหน้ามีคนมา ผมกระโดดขึ้นเขายิน โผล่มองไกล ฝูงคนจากทิศหมู่บ้านโตจือนำโดยผู้อาวุโสหมู่บ้าน ชายชราที่เคยพาลิมเจ้าหมิงหาเมีย ตามหลังมีคนแก่เจ็บป่วย10 กว่าคน ใกล้หอคอย ชายชราเห็นผมโผล่บนกำแพง พูดหัวหน้าหลักลิม เจ้านำทหารปกป้องชาวบ้าน จากทัดรักษาความสงบ ลำบากนะ ข้าเรียกชาวหมู่บ้านโตจือมาเยี่ยม ฝูงคนร้องรับ ผมมองแปลก ฮ่าฮ่าไม่มีพ่อและน้องสาวผม ตอนนี้ทั้งสองอยู่บ้านสบาย มีกินมีนอน อบอุ่น คิดไม่ได้ถึงความลำบากของผม ชายชราพูดหัวหน้าหลัก เปิดประตูให้เราเอาของเข้า ผมตอบขอบคุณชาวบ้าน วางของไว้บนพื้น เดี๋ยวมีคนไปรับ พวกเจ้ากลับเถอะ แต่ชาวบ้านไม่ยอม โวยจนผมปวดหัว ชุยยัดขาวันนี้หยุด อยู่ในค่าย ฝึกชายหนุ่ม ผมโบกมือไอ้ชุย เจ้ามาจัดการ ผู้จบกระโดดลงกลับห้อง ชุยยัดขาวิ่งขึ้นกำแพงมองออกไป ตะโกนปิดปาก ใส่หัวไป ชาวบ้านงง มองชุยยัดขา ทุกคนนำของมาเยี่ยม ทำไมทำท่านี้ ความสัมพันธ์ตึงเครียด ขณะทุกคนอึ้ง ชุยยัดขาตะโกนไม่ไป ข้าจะไปบ้านเจ้าเก็บเงินคุ้มครอง คนละ300 เหรียญ คำนี้ คนแก่เด็กสาววิ่งหนี ผมในห้องได้ยินชุยยัดขา ด่า ส่ายหัวยิ้มขม ผมไม่มีพลังนี้ ต่อหน้าชาวบ้าน ใจดีเกินไป ไปชิง ตื่น ขดในผ้าหนังแกะ โผล่แค่หัว นางถามพวกเขามาทำอะไร ผมตอบมาเยี่ยมทหาร ไปชิงสงสัยมีเรื่องดีแบบนี้ ไม่เคยได้ยิน ผมบีบจมูกนาง อาจเพราะชายชรารู้ลิมเจ้าหมิง หาย กลัวจนตัวสั่น ขณะคุย นอกประตูมีคนตะโกนหัวหน้านอกค่าย มีคนขี่ม้ามา ผมรีบออกจากห้อง วูยี่บนหอคอยโผล่ตะโกนลงมาหัวหน้า น่าน ชี้ทิศตะวันออก ร้องร้อนรนมีทหารม้ามา100 กว่าตัว ผมขมวดคิ้ว ทัดไม่น่ามาทั้งกองร้อย คงเป็นกองทัพตะวันตก ผมปีนเขายิน โผล่มองไกล ทิศตะวันออกของหอคอยฝุ่นควัน คนไม่น้อย หอไฟทางตะวันออกมีควันไฟลอยฟุ้ง เสียงดังไม่ต่ำกว่า100 ตัว หอคอยหมู่บ้านโตจือตั้งแต่สร้าง ไม่เคยเห็นกองทัพขนาดนี้ ที่ห่างไกลนี้ แทบไม่มีขุนนางสนใจ เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลและแสนลำบาก คนในค่ายวิ่งออก มองผ่านช่องกำแพงม้าศึก100 ตัว มาถึงหน้าคู หยุด ม้าขาวล้วน บนหลังมีนายพลเกราะเงิน ดูอายุน้อยกว่าผม ปากแดงฟันขาว หน้าเนียนดุจหยก แต่ร่างดูบอบบาง ถือหอกยาวหนา ม้าภายใต้แข็งแกร่ง ทหารม้า100กว่าตัวเรียงแถวหน้าคู ขี่ม้า ข้างนายพลเกราะเงินมีชายร่างสูง ชูมือโบกเขายินมีผู้รับผิดชอบไหมออกมาพูด ผมที่กำแพงยืดตัวโผล่ครึ่งร่าง ขอถามว่าเป็นข้ายังพูดไม่จบ ชายสูงตะโกนลิมฟง หัวหน้าหลักลิมอยู่ไหน ผมตอบขอบอกตัวตนก่อนได้หรือ ชายสูงเสียงเย็น ไม่เกรงใจเรียกลิมฟงออกมาพูด ชายสูงเสียงเย็น ไม่เกรงใจเรียกลิมฟงออกมาพูด